สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ พี่ณีก็จะไปหาหมอนะคะทุกคน ไปให้เขาฉีดยาเข็มที่สี่เนาะ เข้าใส่เลือด พี่ณีจะเดินไปทางนู้นนะทุกคน อันนี้เปลี่ยนเส้นทางนะคะ อันนี้ก็จะไป สะพานนั้นนะคะทุกคน เดินขึ้นบันไดมาเนาะ เด็กๆเจอ สวัสดี <laughs> เด็กนักเรียนเขานั่งพักเที่ยงกันเนาะ เขานั่งกินข้าว อยู่ตรงหัวบันไดเนาะ เห็นพี่นี้ตะพาย ไม้สะพายกล้องเนาะ พี่นี่ก็เดินขึ้นเนาะ เปลี่ยนทิศทางนะคะทุกคนเข้าเมืองนะ เข้ามาในเมือง โลซานเนาะ ปกติพี่นี ก็จะขึ้นเออ พี่นีจะขึ้น เออ รถไฟ นี่ขึ้นรถเมล์ก็จะใช้เวลานานหน่อยเนาะ นี่เขาก็จะเรียกโจทองโชโชทองโชทองนะคะโชทอง อันนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงฝ่าๆนะคะทุกคน พี่นีก็มาเร็วเนาะเพราะว่า ทำเวลา คือว่าพี่นีไปไหนจะไม่ชอบไปเออ ไป ไปแบบว่ารีบๆคือว่าไป ก่อนเวลาเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปไม่ทันเราก็จะวิ่งเนาะวันนี้ก็ขี่รถเมล์มาเพราะว่า มันก็ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเนาะ เดินมาถึงสะพานแล้วนะคะทุกคนตึกแถวนี้ก็จะเป็นเอ่อทั้งโรงเรียนนะคะทุกคนในตัวเมืองโลซานเนาะแล้วก็ จะเป็นโรงเรียนแล้วก็จะเป็นตึกทนายฟาร์มด้วยนะคะทุกคน ใครมาหาทนายฟาร์มก็จะมาหาตรงตึกนี้เนาะมันก็จะมีเอ่อ ทุกอย่างเนาะ เนี่ยตรงเนี้ยของเมืองโลซาน อันนี้พี่นีจะข้ามไปฝั่งทางนู้นเนาะเพราะว่า หมอคลินิกหมอของพี่นีอยู่ข้างหน้าพี่นีจะข้ามไปฝั่งนู้นไปถ่าย วิวเนาะ แล้วก็ ข้ามไฟแดงนะคะทุกคน ตอนแรกมันก็เขียวเนาะ ตอนนี้มันก็แดง ทุกคนเห็นไหมคะ ไกลๆก็จะเป็นทะเลสาบนะคะ ของเมืองโลซานเนาะ ถนนหนทางนะคะ ก็เสร็จแล้วจะสวยมากนะคะ เวลาเราเดินทางไปไหนนะทุกคนเราก็ ดีนะคะ สำรวจถนนไปด้วยเนาะว่า เออ จุดไหนเขาทำทางเนาะ ถ้าเราขี่รถไฟแบบนี้พี่นีก็ถึงหมอแล้วเนาะ แต่ตอนนี้พี่นีเปลี่ยนทางเนาะ รถเมล์ก็พาพี่นีวนนะคะ ทะเลสาบนะคะทุกคน สวยงามมากเมืองโลซานก็จะสวยแบบนี้นะคะทุกคนค่ะ ทำไงเราถึงจะกลับคืนได้อะโชว์ โชว์หุ่นหน่อยนะคะ ไปหาหมอ ไม่ใช่ว่าหมอเขาตกใจนะคะ ว่าทำไมคนไข้ จะน่า อันนี้ก็เกือบจะถึงแล้วนะคะทุกคน ก็เกือบจะถึงคลินิกของพี่นีแล้วเนาะ คลินิกของพี่นีอยู่ข้างหน้านู้นนะคะทุกคน ดูเมืองโลซานนะคะทุก พี่นีก็เคยพามาแล้วนะคะทุกคน อันนี้เรายืนอยู่บนสะพานเนาะ ก็เป็นเมืองโลซาน ก็ถนนหนทางก็กำลังจะตัดต่อทำใหม่ค่ะทุกคน อยู่บนสะพานเนาะ เวลาเราเดินเนี่ย <laughs> ยิ่ง ยิ่งมาถือกล้องอย่างนี้เนาะ คนเขา คนเขาก็มองพี่นีเนาะ เขาก็นั่นเนาะ พี่นีชอบออกบ้านแต่เช้านะทุกคน เพราะการที่เราออกบ้านก่อนเวลาเนาะ อันนี้พี่นีก็จะเหลืออีกครึ่งชั่วโมงเนาะ อันนี้ก็เกือบจะบ่ายโมงละ ก็จะเหลืออีกประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ แล้วก็จะถึง จะถึงคลินิกหมอ ก็อีกครึ่งชั่วโมง เพราะว่าหมอนัดเออบ่ายโมงนะคะทุกคน หมอนัดเออ หมอนัดบ่ายโมงครึ่ง วันนี้ก็จะมีแดดนะคะทุกคน เพราะว่าอันนี้มันเดือนเนี่ย September นะคะทุกคน เดี๋ยวพอถึงเดือน October นะคะ October มันก็ ใบไม้ก็จะเริ่มเหลืองนะคะทุกคน วันนี้ก็ยังดีมีแดดเนาะ เนี่ย คลินิกพี่นีอยู่ข้างหน้านะ <laughs> ขากล้องพี่นี ก็จะมีคน ข้างล่างก็จะเป็นโรงเรียนเนาะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นโรงเรียนเออสายอะไรเนาะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นลิฟต์เนาะ ลิฟต์เอ่อ ลงไปข้างล่างนะคะทุกคน ลิฟต์ลงไปข้างล่างนะพี่นีก็เสียวเนาะ เสียว ลิฟต์นะคะ ลงไปชั้นล่างก็สุขสบายนะคะ ทางหนทางนะคะ ต่อไปถนนเสร็จก็จะสบายกว่านี้นะคะทุกคน การเดินทางนะคะ ก็จะสะดวกสบายสำหรับคนไปทำงานไปโรงเรียนไปไหนนะคะทุกคน ก็จะเป็นเอ่อรถรางเล็กเนาะ ก็จะไปเอ่อเมืองที่พี่นีอยู่ ก็ไปได้นะคะ ไปรถรางนะคะทุกคน ถ้าพี่นีจะกลับรถรางพี่นีก็จะลงลิฟต์ตรงนี้เนาะ แล้วก็มาดักขึ้นรถตรงนี้เนาะ ก็พี่นีจะดูก่อนว่าขากลับพี่นีจะกลับยังไงนะคะทุกคน พี่นีก็เดินมาสุดสายสุดสะพานแล้วนะคะทุกคนค่ะ ก็ไม่อยากจะเข้าถนนมากเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปติดรถคนอื่นเขา พี่นีก็เดินมาถึงคลินิกของพี่นีแล้วนะคะทุกคน เป็นคลินิกเซอร์ซินนะคะ คลินิกของพี่นีที่มารักษาตัวเนาะ พี่นีก็มาถึงคลินิกแล้วนะคะทุกคนที่ว่าพี่นีจะมาให้ยานะคะ เข้าทางเส้นเลือดนะคะ เข็มที่สี่นะคะทุกคน ก็พี่นีก็ออกบ้านมาเที่ยงนะคะทุกคน ก่อนเที่ยงเนาะ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงครึ่งเนาะ ก็ขี่รถเอ่อ ประจำทางมามันก็ใช้เวลาหน่อยเนาะ ตอนนี้พี่นีก็ถึงคลินิกแล้วยังไงเราพบกันคลิปหน้านะคะทุกคน คนเขาก็มองมองพี่นีนะคะว่าพี่นีถ่ายอะไรนะคะทุกคน ไป ขอฝาก ทุกคน กด ไลค์ ให้พี่นีด้วยนะคะ ถ้าชอบใจนะคะทุกคนค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ